สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างองค์รวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็อาจจะไม่เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับท่านมาดูดวงส่วนตัวค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ รบกวนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีดาวดวงใหญ่ๆยกยกย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายหลายดวงนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมดาวมฤตยูย้ายราศีค่ะ ดาวพุธนะคะจะเดินหน้าเร็ว สอง ช่วง สอง จังหวะ คือวันที่ สิบสอง และ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ดาวศุกร์ก็เดินหน้าเร็วเช่นเดียวกันนะคะ สิบสี่ กรกฎาคม การเดินหน้าเร็วเขาเรียกว่าเดินเสิร์ชนะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคมก็ดาวอาทิตย์ย้าย ยี่สิบสอง กรกฎาคมดาวพฤหัสเดินถอยหลังด้วยนะเอาละค่ะที่เราลองมาดูว่าด้วยดาวใหญ่โยกย้ายขนาดนี้ส่งผลยังไงบ้างต่อภาพรวมชะตาชีวิตของคุณค่ะ ชาวมังกรนะคะมีดาวเสาร์นะคะเป็นดาวประจำตัว ซึ่งเดินถอยหลังตั้งแต่ช่วง มิถุนายนนะคะยาวไปถึงตุลาคมนะก็ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เองนะคะคุณเองความเข้มแข็งนะคะความสตรองที่เคยมีมาสำหรับชาวมังกรเนี่ยด้วยองค์ธาตุก็เป็นคนธาตุดินจริงเป็นคนที่เข้มแข็งและสตรองมาก แต่พอดาวประจำตัวเดินถอยหลังบางครั้งบางอย่างก็ดูแบบว่ายากแก่การควบคุมนะคะ ช่วงนี้หลายท่านหลายคนจะมีปัญหาในเรื่องราวของอารมณ์ค่ะความเครียดนะคะ หรือว่า ความ passion ต่างๆมาดูมันหายไปชีวิตมันดูอื่นๆมึนๆนะคะจะสุขก็ไม่สุขบางคนจะทุกข์ก็ไม่ทุกข์แต่บอกไม่ถูกกับความรู้สึกที่เป็นอยู่หลายท่านหลายคนรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะอารมณ์ค่อนข้างสวิงง่ายนะคะบางคนหัวร้อนจิตตกอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะธรรมดาหนักแน่นไม่ค่อยมีอะไรทำอะไรคุณได้หรอกค่ะแต่ช่วงนี้เหมือนพออะไรมากระทบใจทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวไปได้บางท่านก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะตื่นกลางดึกกระสับกระส่ายเหมือนนอนแบบหลับๆตื่นๆนะคะหรือบางทีก็ช่วงนี้ฝันร้ายฝันแปลกได้ด้วยนะอาจจะมีเรื่องราวในลักษณะเป็นแบบนี้ ก็บางทีบางทีก็โดยเฉพาะท่านไหนมีเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับความเครียดความคิดนะคะโรคไมเกรนนะโรคความดันนะคะหรืออาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วนะคะหายไปนานแล้วช่วงนี้เหมือนมันจะกลับมานะคะแพนิคความวิตกกังวลต่างๆแต่สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเหล่านี้ช่วงนี้ยังเหมือนกับตัวเองจะเป็นเลยนะคะก็พยายามทำใจให้สบายๆค่ะเรารู้ดวงก่อนเพื่อปรับเปลี่ยนลีลาชีวิตนะคะอย่าพยายามอย่าไปเครียดนะคะเพราะบางทีมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรแต่ช่วงนี้มันเหมือนคุณวิตกกังวลง่ายกับสิ่งที่เข้ามากระทบ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในช่วงจังหวะเวลาการที่ดาวประจำตัวเดินถอยหลังเนี่ยก็คือการสร้างสตินะคะการเพิ่มพลังบุญพลังกุศลนะคะก็พยายามฝึกทำสมาธินะคะภาวนานะคะหรือว่าเดือนนี้มันมีวันหยุดมากมายนะคะกรกฎาคมอาจจะเดินทางไปถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้ถือว่าเสริมพลังบุญมากนะคะแต่ถ้าไม่ได้ไปก็อย่างน้อยก็สวดมนต์ที่บ้านทุกวันเลือกบทสวดมนต์ที่ชอบเพิ่มพลังบุญพลังใจนะคะให้กับตัวเองค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่นับถือศาสนาอื่นๆก็ตามหลักแนวทางของศาสนาท่านเลยนะคะช่วงนี้จะคิดจะตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคะอย่าวู่วามเพราะคุณจะค่อนข้างจะจิตตกใจร้อนง่ายด้วยเพราะว่าการคิดหรือการตัดสินใจอะไรต่างๆอาจจะผิดพลาดได้ง่ายเพราะความหนักแน่นที่เคยมีมามันเหมือนมันน้อยลงดังนั้นต้องพยายามไตร่ตรองดีๆนะคะแล้วก็ใจเย็นๆกับสิ่งที่เข้ามากระทบอะไรปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางค่ะนะช่วงวันที่สิบสองกรกฎาคมนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะจะย้ายมาเล็งชะตาแล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะดังนั้นเองอริก็หมายถึงอุปสรรคนะคะความทุกข์ต่างๆนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะโรคเครียดโรคเก่ากำเริบระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะโรคลำไส้ด้วยนะคะโรคกระดูกออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะแล้วก็ระวังในเรื่องราวของสุขภาพร่างกายด้วยค่ะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอาจจะเสริมอีกด้านนึงนะคะเสริมเสริมดวงอ่ะอาจจะเดินทางไปบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตสัตว์หรือจะเป็นบริจาคเลือดก็ได้นะคะหรือว่า ช่วย ผู้ป่วยยากไร้อันนี้ก็เป็นการเสริมชะตาให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามแต่ที่ทำให้คุณทุกข์คุณเหนื่อยคุณเครียดคุณท้อคุณไม่มีความสุขเดือนนี้งดดราม่านะคะงดอีโก้งดการประทะทุกอย่างไม่ดีต่อใจคุณแน่นอนและพยายามอโหสิกรรมแผ่เมตตากันไปจะดีที่สุดนะคะทำแบบนี้เดือนนี้คุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเรามีห้องพระมีพระภูมิเจ้าที่นะคะกราบไหว้บูชาขอพรหรืออาจจะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสักการะพระศักดิ์สิทธิ์องค์เทพที่คุณนับถือนะคะก็ถือว่าค้ำจุนดวงชะตาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะหรือหลายท่านหลายคนอาจจะไปกราบไหว้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะกราบขออโหสิกรรมกับท่านถ้าเราเคยทำอะไรล่วงเกินท่านไว้อันนี้ก็จะถือว่า เสริมดวงค้ำจุนได้เป็นอย่างดีนะคะและให้ท่านอวยพรสิ่งดีๆให้กับเราค่ะเอาละค่ะเดือนนี้นะคะอาจจะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะเพราะว่าเพราะดาวอาทิตย์เป็นเป็นมรณเป็นเป็นมรณะจะเดินทางไกลได้ด้วยนะคะในช่วงเวลาในเดือนกรกฎาคมค่ะการงานอ่าประทานโทษค่ะกลับมาเรื่องการเงินก่อนการเงินยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าดาวพระราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินเนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาเอ่อราเทวีโชคค่ะประทานโทษอยู่ในเรือนพันธุนะคะและดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือดาวอังคารได้เกษตราธิบดีด้วยนะคะดังนั้นภาพรวมของการเงินของชาวของชาวมังกรยังหาได้หาคล่องนะคะโดยเฉพาะท่านไหนเนี่ยทำอาชีพที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตัวแทนนายหน้าคนกลางนะคะหรือ คนคนกลางต่างๆคือช่วงนี้จะถือว่าสร้างผลกำไรสร้างเม็ดเงินให้กับคุณหรือใครทำงานเกี่ยวกับครอบครัวกงสีต่างๆก็ถือว่าเสริมส่งพลังงานที่ดีให้ให้แก่กันนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคในเดือนนี้ค่ะส่วนท่านไหนนะคะอยากจะขยับขยายอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านรถที่อยู่อาศัยนะคะมีสิทธิ์ได้นะคะอาจจะหรืออาจจะบางท่านจะหมดเงินไปเกี่ยวกับซ่อมแซมปรับปรุงหรือแม้กระทั่งซื้อใหม่เลยได้ในช่วงเวลาในเดือน กรกฎาคมนี้ค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการงานนะคะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานนะคะวันที่สิบสี่กรกฎาคมย้ายเข้าเรือนอริด้วยนะก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของการงานนะคะมีคนหมั่นไส้ในเรื่องราวของการงานพบคู่แข่งในเรื่องราวของการงานมีบททดสอบเข้ามาในเรื่องราวของการงานนะคะคือช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหงานเข้าบางคนงานเจอแต่งานเหนื่อยๆงานหินหินงานยากๆต้องใช้ความอดทนในการทำงานซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะคะในเดือนนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะคะอย่าอย่าอินดี้นะหรือว่าเดือนนี้ไม่ควรขยับปรับเปลี่ยนอะไรนะคะทนได้ให้ทนหนักเอาเบาสู้นะคะคือเพราะเดือนนี้มันอาจจะมีจุดเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บในเรื่องราวของการงานถ้าคุณตัดสินใจอะไรในเรื่องราวของอารมณ์นะคะบางทีแบบว่าโอ๊ยไม่ทนแล้วออกเลยดีกว่าถ้าออกเลยคราวนี้อาจจะต้องเว้นช่วงกว่าจะหางานได้อาจจะนานนะคะดังนั้นช่วงนี้อะไรที่ทนได้นะคะทนไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอเรื่องทุกอย่างมันเริ่มเดินดาวเดินเดินดีขึ้นทุกอย่างก็จะคลี่คลายลงค่ะหรือในเดือนนี้อาจคุณอาจจะโดดเด่นมากก็ได้นะคะก็ระวังคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้นะแค่แอบมาแทงข้างหลังพบศัตรูทางลับก็เหมือนที่บอกไปถ้าเรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไม่ดีกับเราไม่ต้องไปตอบโต้อะไรนะคะให้ผลของเวลานะคะหรือว่าเขาเรียกว่าใครทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นอโหสิกรรมแผ่เมตตาไปใช้พลังบวกพลังบุญนะคะพลังกุศลค้ำจุนตัวเองดีกว่าค่ะในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะความรักในเดือนนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยคือไม่ค่อยไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะดาวปัตตานีคู่ครองเนี่ยอืม ยังเดินตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะคะดังนั้นช่วงนี้ในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยแฮปปี้นะคะบางคนเนี่ยโสดก็เหงาด้วยช่วงนี้แต่เหงาก็มองไปทางไหนก็ยังไม่เจออะไรที่ถูกตาต้องใจนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ อยู่นิ่งๆนะคะอยู่กับตัวตนของตัวเองดีกว่านะคะเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันอาจจะมีพลังงานของคนที่มาเข้ามาแอลเราแซวเรานะคะมาอ่อยเหยื่อเราแต่พอเอาเข้าจริงพอเราเริ่มจะมีใจให้เริ่มจะเคลิ้มนะคะไปมากลับเหมือนกับมาแบบมามาไปไปหรือว่ายังไม่จริงจังจริงใจเท่ากับที่มีมา present ไว้นะคะหรือระวังผู้คนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะนำปัญหาลักซ้อนลักแทรกนะคะหรือว่ารักทางรับมามอบตำแหน่งมือที่สามให้กับเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวด้วยก็ได้นะคะให้ระวังนิดนึงนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้นะคะบรรยากาศคุณมีความสุขมันมันอึดๆอัดๆนะคะเหมือนไม่ค่อยมีความสุขนะคะหลายท่านหลายคนเหมือนทะเลาะกันง่ายช่วงนี้นะคะหรือพูดอะไรเหมือนไม่เข้าหูกันนะคะก็มันเหมือนกับอยู่กันแบบอึดๆอัดๆอาจจะด้วยพลังงานของดวงดวงดาวด้วยนะคะแล้วด้วยดาวประจำตัวเดินถอยด้วยมันก็เลยบอกว่าเดือนนี้ก็ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยค่ะบางทีทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะหรือทะเลาะกันด้วยเรื่องราวของผู้คนอื่นๆสภาพแวดล้อมทำให้คุณมีปัญหากันนะคะดังนั้นเดือนนี้ก็ใจร่มๆไว้นะคะ พยายามอยู่กับความจริงแล้วใจเย็นๆมองทุกอย่างให้เป็นเหตุเป็นผลค่ะเดือนนี้นะคะใครที่มีคู่ที่อยู่ห่างกันเนี่ยนะคะด้วยระยะทางหรือการงานก็แล้วแต่ช่วงนี้คิดมากด้วยค่ะระแวงคู่นะคะกลัวคู่ปันใจทั้งที่บางทีก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ช่วงนี้มันจะคิดไปในทางลบไปในทางร้ายนะคะ หรือหลายท่านหลายคนเนี่ยก็ยังอยู่ในบรรยากาศเหมือนห้าถ้วยนะคะอยู่ในบรรยากาศของความหลังครั้งเก่าๆบางทีเนี่ยทำไมเขาดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับสมัยที่เราเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอาจจะทำให้มีบรรยากาศถึงความรู้สึกความไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้แต่เหมือนจะขยับไปไหนก็ขยับไปไม่ได้บางคู่เนี่ยอาจจะต้องทนอยู่หรืออยู่ทนนะคะเพราะว่าอาจจะได้เรื่องราวของเศรษฐกิจครอบครัวหรือหลายๆอย่างที่บางทีมันเลิกกันไม่ได้อะนะร่วมสร้างอะไรกันมาแล้วก็เลยมันอาจจะต้องอยู่แบบมุมใครมุมมันด้วยในช่วงเวลาในเดือน ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็พยายามใช้สติเยอะๆปล่อยวางมากๆค่ะถ้าคุณรู้สึกรู้สึกพลังใจจะหมดนะคะก็ลองหาปลีกวิเวกไปถือศีลภาวนาปฏิบัติธรรมเพิ่มพลังบุญให้กับตัวเองอะไรที่มันดราม่าเยอะก็อย่าเอาตัวเข้าไปเฉียดใกล้จะดีที่สุดค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ